เพื่อนซี้สุดซ่าตอนที่หกการเดินทางของภาษี ตอนนี้เด็กๆคงเข้าใจเรื่องภาษีของกรุงเทพมหานครกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
คุณครูคะ แล้วเงินภาษีที่จัดเก็บเอาไปใช้ทำอะไรบ้างคะ
เอาล่ะถ้าอยากรู้ครูก็จะพาทุกๆคนออกเดินทางไปสำรวจดูว่ากรุงเทพมหานครนำเงินภาษีที่จัดเก็บไปใช้ในการพัฒนาเมืองหลวงของเราอย่างไรบ้าง
คุณครูคะ นี่ที่ไหนหรอคะ ทำไมถึงมีจอโทรทัศน์เยอะแยะเต็มไปหมด
ที่นี่คือศูนย์ควบคุมสั่งการ ซี ซี ที วี ในศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบกล้อง ซี ซี ที วี ที่ติดตั้งไว้ทั่วทุกพื้นที่ของเมืองยังไงล่ะจ๊ะ
แบบนี้ทำให้ปัญหาอาชญากรรมลดลงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ นอกจากนี้กรุงเทพมหานครยังดูแลเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างในพื้นที่เสี่ยงภัยตลอดจนพัฒนาระบบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทุกรูปแบบ เช่น การสร้างอุโมงค์ระบายน้ำเพิ่มเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพบุคลากรในการดับไฟบนอาคารสูง
ถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างอุ่นใจ ปลอดภัย และมีความสุขกันทุกคนเลยสินะครับ
แน่นอนสิจ๊ะ เอาล่ะครูว่าเราเดินทางไปดูกันต่อดีกว่า
คุณครูครับทำไมเมืองของเราถึงมีรถติดมากขนาดนี้ล่ะครับ
นั่นเพราะทุกคนนิยมใช้รถยนต์ส่วนตัวกันใช่ไหมคะ
ปัญหาการจราจรติดขัดเป็นสิ่งที่กรุงเทพมหานครพยายามแก้ไขอย่างต่อเนื่องเพื่อให้การเดินทางของประชาชนมีความคล่องตัวสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย
ด้วยการก่อสร้างและปรับปรุงโครงข่ายถนน อุโมงค์ และสะพานใช่ไหมครับ
รวมทั้งการขยายเส้นทางรถไฟฟ้า ทางจักรยาน และเรือโดยสาร ให้ครอบคลุมและเชื่อมโยงถึงกันทั่วพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ
เก่งมากเลยจ้ะเด็กๆตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่
ศูนย์กีฬาเยาวชนกรุงเทพมหานครครับ
ใช่แล้วจ้า เพราะการส่งเสริมให้คนกรุงเทพมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีจิตใจแจ่มใสพร้อมทั้งได้รับโอกาสและบริการที่จำเป็นอย่างเท่าเทียมถือเป็นเป้าหมายสำคัญแต่มีใครบอกครูได้ไหมว่ายังมีอะไรอีกบ้าง
ยกระดับมาตรฐานทางการแพทย์และศูนย์บริการสาธารณสุขครับ
เพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อเป็นปอดแห่งใหม่ของคนกรุงเทพค่ะ
พัฒนาทักษะฝีมือแรงงานด้วยโรงเรียนฝึกอาชีพครับ
ตอบกันได้คล่องทุกคนแบบนี้คงเข้าใจกันดีแล้วใช่ไหมว่าเราจ่ายภาษีแล้วได้อะไร
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ เงินภาษีที่กรุงเทพมหานครจัดเก็บจะนำมาใช้พัฒนาเมืองของเราให้น่าอยู่ มีความมั่นคงแข็งแรง ปลอดภัยภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดี
ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นของกรุงเทพมหานครที่จะสร้างสรรค์กรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งความสุขของทุกๆคนยังไงล่ะจ๊ะ